สวัสดีนะครับผม
สวัสดีนะครับ <laughs> พี่เอมาทำอะไร
มาทำอะไรวะพี่สันมาทำอะไรต้องถามพี่สันมาทำอะไร
พี่สันพาพี่เอมาขุดหนู
เอา
แต่ว่าพี่สันน่ะจะลองผานของตาเพชรแบบไม่ลองไม่จุดฟางจะลองไถดูมันจะไถเข้าเปล่า
ได้
กับผาน5แต่ว่าถ้าผาน6นี่คือพี่สันเถียงใจขาดเลยว่ากิ่งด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 ง
ไม่เข้า
ใช่ปะล่ะกิ่งแน่นอนนี่นะครับสภาพฟางเกี่ยวไปเมื่อกี้นะนี่รถเกี่ยวยังกลับบ้านไม่ถึงเลยนะครับ นี่นะครับรถเกี่ยว ก็เหมือนกับว่าตามตูดรถเกี่ยวแหละไหนเอาตีนวางไว้จะวางผาน เอาตีนลอง อะไรนะ <laughs> จะตั้งผาน
อยากได้เงินคนพิการไง
<laughs> เดือนละ800อ่ะเดี๋ยวพี่สันตั้งผานก่อน ผมก็ลืมไปหมดละ นะตอนนี้ พี่โอมเอาไปคืนหมดเลยอ่ะไม่เหลือไว้พี่สันเลย ตัวนี้ขึ้นอีก
เดี๋ยวพี่สันเขาจะเอารถมาวิ่งคนาใหม่
เรายกผานขึ้นนี่นะ บอกให้เอาตีนลองผานไว้มันยกยากเลยครับเนี่ย พี่เอเนี่ย ไม่เด้งเรื่องเด้งราวเลยพี่เอนี่โอ้
ไหนพี่โอมาบอกแล้วว่าไง
เหมือนเดิมนั่นแหละ
และแน่ใจว่าจะวิ่งได้
ได้ เดี๋ยวหาของหนุนก่อน ก็ไม่เอาตีนรองไว้อ่ะ
นี่
โอ้โหพี่เอเนี่ย
เผาก่อนใช่ไหม
เอาจับวางไว้จับไว้หน่อย
จับอะไร
จับไม้ไว้ประคองไว้เดี๋ยวจะวางผาน อะไรนะ
เอา
เฮ้ยโอ้
โอ้
อันตรายเนี่ย ไหน เฮ้ย เย็ดโด นิ้วขาด ได้แล้วได้แล้ว
แต่ยัง
ไม่ได้เหรอพี่เอ ต้องอีกนิดนึง ต้องอีกอ่ะ
เอา
วางไว้นะ โอเคน่าจะได้
ได้
โอเค
นี่คือสูตรพี่โอมใช่ไหม
น่าจะใช่
แน่ใจไม่เป๋
ก็ตรงนี้มันแค่2 นิ้วต้องเข้าอีกว่ะพี่เอ
นิ้วอะไรอ่ะ
เราตรงนี้เข้าอีก ไป เดี๋ยวพี่เอนะครับจะไปถ่ายให้ดูนะครับ กับผาน5คอยดูว่ามันจะ
โอยเข้าล้อหนูเลย
ฮะ
โอยเข้าหนูเก็บ
โอ้ได้หนูมา10 กว่าตัวนะครับ จะถ่ายบิงล่างนะครับ
เรื่องซ้าย
ถ่ายเลย ถ่ายเลย ถ่ายบิงนี้แหละ
ขายยังไงอ่ะ
ถ่ายผ่ากลางไปเลย
ขายไงพี่สาร
นี่ถ่ายกลางไปเลย
ขายก็ฟางเลยนะ
ลองดูนะครับว่าจะถ่ายเข้าหรือเปล่า
ไถเลยเหรอ
ไถเลยโอ้โหจะรออะไรเนี่ย
ลองดูว่ามันเข้าไม่เข้า
ใช่ใช่จะลองดูก็มันจะเข้าหรือไม่เข้านะผาน5แต่ว่าผาน6นี้อาจจะยากหน่อยนะครับ
ลงสุดเลยนะ
เออสุดเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
อ้าวแล้วเดี๋ยวทำไมอ่ะ
ไม่นึกว่าแต่เวทมันอันนี้ไปเลยไปเลย โอ้ไถได้นะครับ เอ้ย <laughs> โอ้สุดยอด เวทมันไม่กด เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป๋วะ เป๋ไหม ยังไม่เป๋นะครับ ตีตรงนี้มีฟางโอ้ไถได้นะครับ สุดยอด
เข้าอ่ะ
เข้าเดี๋ยวลองไถกลับดู
เข้านะ
แล้วก็กลับมา แล้วก็กลับเข้าเดี๋ยวจะดูรอยต่อไปไงว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวให้เก็บรอยนี้ก่อนนะครับ พอ โอเค เหมือนกับว่าเวทมันกดลึกไปนะครับ เอ้ยไม่เข้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอ พี่เอ เรียกไม่ได้ยินเลยนะครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งเวทใหม่นะครับเวทมันกดไปนะครับ เวทมันกดเกินไปเดี๋ยวเอาเวทอันนี้ กุญแจเลื่อน
ดันเลยป่ะ
ไม่ต้องดัน <laughs> อ่ะลองดูนะครับ เอ้ย <laughs> เฮ้ยมันเป๋แต่ว่า โอ้เข้า เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป๋กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยม้วนไปเลยตรงนี้ ก็ ไม่เข้านะครับเอาง่ายๆ <laughs> มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเป็นธรรมดานะครับเพราะว่ามันติดฟางเนาะ นี่แต่ตามจริงมันก็ได้นะครับไถสองรอบ เรามาไถให้ฟางมันเน่าเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องจุดฟางนะครับ นี่ เราจะได้ไม่ต้องจุดฟาง ก็จุดฟางก็มาม่าใช่ไหมพี่ จุดฟางก็มาม่า
ฮะ
ถ้าเราจุดฟางนะมาม่า
ตำรวจจับเลยครับ
ไถไม่เข้ามาม่าอีก
เข้าไหม
เมียก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอ่ะ
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
เพราะว่ามันเป็นฟางอย่างนี้นะครับ
เข้าไหมล่ะ
ฮะ
เข้าไหมล่ะ
ไม่เข้า แต่ว่าถ้าไถสองรอบอาจจะดีอยู่
ไหนเนี่ย
อะไร ทำไมมันเป๋เยอะแต่วะ
ปรับอะไรเปล่า
เดี๋ยว
ปรับอะไรเปล่า
ไม่ปรับละไปเลยเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีแก้
อันนี้คิวฟางเลยนะ คิวฟาง ค่อยๆถ่ายนะ
เอาให้ลงรอยเดิมนะ โอ้ไถเข้าอย่างลึกนะครับ เอ้ยเฮ้ย มันก็เข้านะ แต่ตรงไหนหนาเยอะๆจัดอย่างนี้ไม่เข้านะครับ พอ ไถไปถึงแค่นู้นก็พอแล้ว
น่าจะม้วนฟางเข้าไปเลย
ไถไม่เข้านะครับ อย่างนี้ พอ <laughs> อย่างนี้อาจจะต้องจุดหรือเปล่า ตำรวจจะจับไหมอ่ะ
น่าจะต้องจุดอ่ะ
พอละพอ
ก็เป็นที่เห็นนะ
พอแล้วก็ผมมาลองให้ดูแล้วครับ ดับเครื่องคุยกัน
ไหนวะ เยอะไปหมด ไม่เคยมีนะ
<laughs> ไม่เคยมี ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ ถ้าเกิดว่าไม่จุดเราจะให้ทำยังไงนะครับฟางแต่ว่าผมก็ไม่เคยจุดออกอันนี้นะออก YouTube ผมไม่เคยจุดออก YouTube นะครับ ผมไปลักลอบจุด ตามจริงผมก็ยังหาปัญหา หาวิธีแก้อยู่นะครับ จะไถแบบไม่ต้องจุดฟาง แต่ว่าตามจริงต้องให้มีรถอัดนะพี่เอ เอารถอัดมาให้ฟางเข้าไปนะครับ
มันงั้นมันจะเป็นแบบเนี้ย
แต่ว่า ท่านี้ให้ฟางใครไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็จะทำข้าวโพดต่อก็ทำไม่ได้นะครับ
มันก็เข้าอยู่นะ
มันก็เข้าอยู่
ฟางมันหนา
อาจจะต้องไถสองทีสามทีเนาะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวใครมีวิธีแก้ก็ช่วยบอกพี่สันหน่อยครับว่าไถฟางจะหามีวิธีที่มันดีกว่านี้ไหมเนาะ ที่ว่าไม่ต้องจุด พอผมลองมาไถดูแล้วไม่เข้า
ต้องอัด
อัด ไม่นั้นก็ลองลงหัวหมู
หัวหมู ยังไงหัวหมู
หัวหมูที่ว่าอันนี้ไง
อ๋อ
เหมือนหัวหมูของเราอ่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นผานสามบุกเบิก มันจะลึกไปอีก ก็จะหยอดข้าวโพดต่อนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้นะครับ มันมีอยู่แล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ